สวัสดีค่ะแฟนเพลงทุกท่านค่ะ ติ๊กมานั่งเปิดเพลงลองเปิดเพลงจากแผ่น ให้คุณฟังได้รับฟังกันนะคะ สักหนึ่งผลงานเพลง ลองฟังเพลงยิ่งกว่าการฆ่าดีไหมคะเป็นผลงานเพลง เก่าอมตะนะคะ ได้ เรนดนตรีใหม่โดยครูหนุ่มภูไทยนะคะ ครูหนุ่มภูไทยทำดนตรีในแนวครูหยาดนภาลัยค่ะ เป็นในแนวอมตะนะคะดนตรีในแนวอมตะซึ่งจะมี ดนตรี น้อยชิ้นเรียบๆนะคะเป็น ดนตรีอิเล็กโทนนะคะ ยิ่งกว่าการฆ่าค่ะ ซึ่งเป็นผลงานของครูจงรักจันคณานะคะ ครูจงรัก จันคณา ค่ะ ถ้าเธอเกลียดฉันแล้วลวงฉันฆ่า ฉันจะไม่ว่าไม่ว่าอะไร สักนิด เพราะว่าการเกลียด จะต้องล้างกันด้วยชีวิต ฉันจึงขอมอบอุทิศ ให้ชีวิตที่เธอต้องการ แต่ไม่บอกรักรักจนล้นใจ แล้วจึงทำไมแล้วจึงทำไม ประหาร หรือรักเธอคนจึงต้องค้นหาสิ่งต้องการ สำเร็จรักด้วยประหาร เมื่อวายปราณก็สมรัก ถ้าฉันตายแล้วทำให้เธอเป็นสุข ฉันก็พร้อมจะสุข สุขเพราะตายให้กับคนรัก แต่นี่ไม่ตายไม่ตายไม่ตายมันทรมานเนาะ ทรมานเพราะรัก มันทรมานยิ่งกว่าโดนฆ่า แต่ก็